หน่วยบักงามเลย
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้
วันนี้เรามาเก็บ มัลเบอร์รี่คือเก่า อยู่ตอนนี้เราก็อยู่อุโมงค์มัลเบอร์รี่จ้าพากันมาเก็บพ่อกับ
เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจ้า
แม่ แม่ลูกสามแม่ลูก
มาปาร์ตี้ที่มื้อนี้
มาเก็บ ลูกใหญ่วะ
ลูกบักใหญ่เลย
ลูกใหญ่เลยนะ
ลูกใหญ่แบกบ่ติงเลยมื้อนี้นะ
แบบว่าติ ลูกใหญ่แบบว่า
แบกบ่ติงเลย
มีแต่ลูกงามๆมาเป็นอุโมงค์
ลูกงาม
สวย มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยเดี๋ยวสิพาเบิง ลูกใหญ่ๆ อันนี้เป็นอุโมงค์มัลเบอร์รี่แบบว่าบ่ได้มาตัดแต่งกิ่งมันให้มันแบบหล่นใบเอง บ่ได้มาดูแลมันปานใดแบบ ปล่อยเป็นธรรมชาติเลย ก็เลยแบบ ได้ลูกมันก็สิใหญ่ๆลูกใหญ่ หวานผลจะหวานมากเลย
มาเบิ่งมาเบิ่ง พี่เบิ่ง
ใส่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 
กองลงกองลง
เก็บเก็บเก็บ
มาเก็บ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 เอา
เอาลูก ลูกใหญ่เลย
หวาน
ไม่ค่อยเห็น
หวาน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  เอาแน่ไหมล่ะ ไปตา ได้ไปได้หมดไป
ได้แล้ว เป็นลูกใหญ่ๆเลยเนาะ อ่ะ แม่กล้องให้แล้ว
ได้ถึงว่า
อ่ะเก็บ ให้ใส่เบิ่งเนี่ย
ปุ่นปุ่น ตา ลูกใหญ่
ลูกใหญ่มากเลย
มาเด้อมาเด้อ
<laughs> หวาน
ลูกใหญ่เลย
เนี่ยมันฉ่ำๆฉ่ำๆมันหวาน
ฉ่ำๆ
งามอยู่มื้อนี้งามอีหลีว่ะ ออกสีแดงชมพู